เรื่องแพะรับบาปในนรกเหล็ก ในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยความคอร์รัปชัน ชายหนุ่มชื่อเอก อายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นวิศวกรหนุ่มธรรมดาที่ชีวิตพลิกผันในชั่วข้ามคืน เขาถูกกล่าวหาว่าฆ่าหัวหน้าของเขาเองในบริษัทก่อสร้างยักษ์ใหญ่ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อหัวหน้านายใหญ่ถูกยิงตายในห้องประชุม และหลักฐานทั้งหมดชี้ไปที่เอก ลายนิ้วมือบนปืน วิดีโอจากกล้องวงจรปิดที่ถูกตัดต่อ และพยานเท็จจากเพื่อนร่วมงานที่ถูกซื้อตัว เอกถูกจับกุมทันที ทนายของเขาพยายามสู้คดี แต่ระบบยุติธรรมที่เน่าเฟะทำให้เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตในเรือนจำนรกเหล็ก ซึ่งเป็นคุกที่มีชื่อเสียงในเรื่องความโหดร้าย และแก๊งนักโทษที่ปกครองภายใน เอกร้องไห้ในศาล ผมไม่ได้ทำ นี่มันแผนการของใครกัน แต่ไม่มีใครฟัง เขาถูกใส่ร้ายเป็นแพะรับบาป เพื่อปกปิดการคอร์รัปชันของบริษัทที่หัวหน้าของเขากำลังจะเปิดโปง เอกถูกส่งตัวไปคุกในวันถัดมา เขาเดินเข้าไปในกำแพงเหล็กสูงลิ่ว ทหารยามมองเขาด้วยสายตาเย็นชา ยินดีต้อนรับสู่นรกนักโทษใหม่ เอกถูกโยนเข้าไปในห้องขังร่วมกับนักโทษอื่น ๆ ที่มองเขาด้วยสายตาหิวโหยราวกับเหยื่อ ชีวิตในคุกเริ่มต้นด้วยความโหดร้าย เอกถูกแก๊งนักโทษนำโดยเสือดำ หัวหน้าแก๊งที่คุมคุกครึ่งหนึ่ง รังแกตั้งแต่วันแรก เสือดำเป็นอดีตนักมวยเถื่อนที่ติดคุกเพราะค้ายา เขาเดินเข้ามาหาเอกในโรงอาหาร แกคือไอ้ฆาตกรหัวหน้าใช่ไหม ที่นี่ไม่มีกฎหมาย มีแต่กฎป่า เสือดำสั่งลูกน้องให้รุมทำร้ายเอกเพื่อต้อนรับ เอกถูกเตะถูกต่อยจนเลือดกบปาก แต่เขาก็สู้กลับด้วยความสิ้นหวัง ใช้ความรู้วิศวกรของเขาในการหลบหลีก และใช้ถาดอาหารเป็นโล่ป้องกัน เอกได้เพื่อนใหม่ชื่อลุงชัย นักโทษเก่าที่ติดคุกเพราะถูกใส่ร้ายเหมือนกัน ลุงชัยเล่าให้ฟังว่า คุกนี้คือสังคมย่อย แก๊งเสือดำคุมยาและอาวุธ แต่มีแก๊งอีกฝั่ง งูเห่า ที่กำลังจะบุกมา แกต้องเอาตัวรอดให้ได้ ลุงชัยสอนเอกวิธีเอาชีวิตรอด หลบในมุมมืด ใช้ของใกล้ตัวเป็นอาวุธ และอย่าไว้ใจใคร